ที่เขมรนั้นลือกันให้แซด ว่าตำรวจอเมริกานั้นกำลังไล่ล่านาย Benjamin Mauerberger ผู้ครอบครองพาสปอร์ตกัมพูชา ถ้าเพื่อนๆลองย้อนเรื่องราวกลับไปไม่นานมานี้เองนายทอมไรท์ได้เขียนเรื่องราวของนาย Benjamin Mauerberger ไว้ว่ายังไงเกี่ยวกับหุ้นบางจากเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันครับ ย้อนกลับไปเมื่อเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสี่ นาย Mauerberger ได้พยายามเข้าซื้อหุ้น จำนวน ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของบริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่ของไทย บางจากนั่นเองนะครับหรือ บี ที พี มูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ แต่แผนดังกล่าว ก็ถูกเปิดโปงโดยกลุ่มการเมืองในไทยและถูกขัดขวางไม่ให้มีการซื้อขายสำเร็จ ส่วนนาย Benjamin Mauerberger นั้น จะเป็นนอมินีของใครเพื่อนๆตามกลับไปอ่านอีกทีนะครับเพราะว่ามีการเขียนถึงอยู่ การล้มเหลวในครั้งนั้นทำให้ฮุนเซนโกรธมากๆครับเนื่องจากบางจากกำลังจะมีโครงการขุดเจาะน้ำมันใกล้เกาะกูดแต่สุดท้ายไม่เพียงแต่พลาดโอกาสทางธุรกิจ แต่ฮุนเซนนั้นยังสูญเสียเงินไป หลายร้อยล้านเหรียญ ยังไม่ได้กลับคืนมา นี่หรือไม่ที่เป็นสาเหตุให้เกิดการปล่อยคลิปลับออกมาจนกระทั่งไทยกับเขมรรบกัน